สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ งวดของวันที่ 22 นะคะ มีนาคมค่ะ ชุด 2 ตัวบนนะคะ ที่เราลงให้ต่อเนื่องนะคะ จากงวดที่แล้ว แต่ว่าสูตรนะคะ เป็นสูตรใหม่นะ เดี๋ยวขอดูย้อนหลังงวดที่แล้วนิดนึงนะคะ ว่าตัวเลขที่เราให้เนี่ย เสียดายเนาะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคะ ตัวนี้เสียดายเนาะ เพราะว่าตัวเลขที่เราคำนวณนะคะ มันเป็นเลข 67 แต่ว่าผลของหวยลาวนะคะ งวดที่ผ่านมามันออกเป็น 6672 นะคะ 6672 ซึ่งตัวเลข 67 ตัวนี้ไปเข้าตำแหน่งนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดเข้าก็คือเข้าเป็นเลข 7 นะ แต่ 67 ตัวนี้มันดันไปอยู่ในตำแหน่งของหลักร้อยแล้วก็หลัก 10 นะคะ มันไม่ได้อยู่ที่หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วย เสียดายมากนะคะ สูตรนี้ใครจะใช้ต่อนะคะ ไม่ได้รอบนี้ไม่ได้เอาตรงนี้มาคำนวณให้นะคะ เป็นสูตรที่คิดใหม่ แต่เลขนี้เนี่ยก็ถือว่าเดินดีนะคะ สูตรนี้เราก็เอาไปเป็นตัวร่วมในการวิเคราะห์เลขอื่นๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูที่งวดนี้ว่าคำนวณแล้วได้เลขอะไรบ้างนะคะ สูตรในรอบนี้นะคะ ที่บอกไม่ได้เอาของงวดที่แล้วมานะ ก็จะมีหลักหมื่นนะคะ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย3 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย3 แล้วก็บวกด้วย9คงที่ สูตรที่2นะคะ เป็นหลักหมื่นคูณด้วยหลัก10 แล้วก็บวกด้วย6คงที่นะคะ มาดูตัวเลขเลยนะคะ ว่ารอบนี้ได้อะไรบ้าง เริ่มคำนวณนะคะ วันที่9 ก็จะใช้เป็นหลักหมื่นนะคะ ก็คือเลข3บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย3นะคะ2คูณ3ได้เท่ากับ6หลักหน่วยคือเลข1คูณด้วย3บวกด้วย9 3บวก6ได้9 9บวก3ได้12นะคะ2บวกกับ9ได้11สูตรที่2นะคะ2หลักเท่านั้นเองหลักหมื่นคูณด้วยหลัก10นะคะก็คือ3คูณ5ได้เท่ากับ15บวกด้วย6 5บวก6ได้11นะได้ตัวเดียวเลยนะคะก็ได้มาเป็นเลข11วันที่11นะคะวันที่11ออกเลข11นะคะก็ได้ตรงเลยนะคะสำหรับในงวดแรกงวดต่อไปนะคะอีกหลักหมื่นก็คือเลข1บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย3นะคะ8 3ได้เท่ากับ24หลักหน่วยนะคะเป็นเลข1คูณด้วย3บวกด้วย9 1บวก4ได้5 5บวกด้วย3นะคะเท่ากับ8แล้วก็8บวกกับ9นะคะก็คือ17 สูตรที่2เป็นหลักหมื่นคูณด้วยหลัก10 1คูณ1ได้1นะคะบวกกับเลข6คงที่ ได้เป็น16นะคะก็เป็นเท่ากับ7บวกออกมาแล้ว2ตัวนี้นะคะก็ได้แก่เลข77นะคะ วันที่15 2ตัวบนก็คือเลข77นะมันก็ ตรงเพราะว่า ตั้งแต่งวดนี้มันเป็นเลขเบิ้ลนะคะ11กับ77ไม่ว่าจะอยู่ในสลับสูตรหรือว่าอะไรมันก็จะได้เป็นเลขตรงนะคะ ต่อไปของงวดวันที่15หลักหมื่นเป็นเลข8นะคะ หลักร้อยเป็นเลข3คูณ3ได้9หลักหน่วยเป็นเลข7คูณ3เป็น21บวกด้วย9 8บวก9ได้17 7บวก1ได้8นะคะ8บวก9ได้เท่ากับ17ตัวที่2หลักหมื่นคูณด้วยหลัก10นะคะก็คือเลข8คูณด้วย7 8 7เท่ากับ56นะคะก็ใส่6แล้วก็สูตรนี้ตามด้วย6คงที่6บวก6ได้12ได้เท่ากับเลข72นะคะ วันที่18นะผลที่ออกก็คือเลข72นะคะงวดนี้ก็ได้เป็นเลขตรง ก็เป็นอันว่า ชุดนี้นะคะตัวตรงเลยตั้งแต่งวดวันที่9นะคะเพราะว่ามันเป็นเลขเบิ้ลอยู่แล้วแล้วก็งวดนี้คำนวณแล้วได้72พอดีก็เป็นเลขตัวตรงออกมา สูตรวันที่18นะคะสูตรหลักหมื่นก็คือเลข7หลักร้อยนะคะเป็นเลข6คูณ3ได้18หลักหน่วยก็คือ2นะคะคูณ3ได้6บวกด้วย9 7บวก8ได้15 5บวกด้วย6ได้11นะคะ11บวกกับ9ได้เท่ากับ20ตัวที่2นะคะหลักหมื่นก็คือเลข7คูณด้วย7หลัก10นะคะ7 7ได้49บวกด้วย6ได้เป็นเลข96นะคะ9บวก6ก็คือเลข15ก็ใส่เป็นเลข5ถ้าตามตรงเลยตัวนี้ก็คือเลข05ตามสูตรนะคะถ้าตัวกลับก็จะเป็นเลข50แต่เรามีเลขอีกชุดหนึ่งที่รอบนี้ขอเป็นตัวแถมละกันนะคะคือเลข45หรือ54เนื่องจากว่าตอนที่คำนวณนะคะมีสูตรที่ จับแล้วได้ตัวเลขเหมือนสูตรนี้เลยแต่ว่าคนละสูตรนะคะ สูตรนี้คำนวณออกมาได้0อีกสูตรหนึ่งคำนวณออกมาได้4และเป็นตัวเลขที่คิดย้อนหลังเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นในงวดนี้เราขอให้ตัวเลขเป็น2ตัวนะคะก็คือ05แล้วก็เลข45นะคะติดไว้เพิ่มขึ้นมาอีก1ชุดนะคะสำหรับเลข2ตัวในงวดนี้ค่ะ สำหรับในงวดนี้นะคะก็จบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ